ทุกคนเป็นกำลังใจให้พี่ข้าวด้วยนะ
โอ้โหทุกคนมันแบบ
โอ้ โอ้ my god
ซึมแล้วซึมแล้ว
เฮ้ย
อุ้ย
สวัสดีค่ะทุกคนพี่อีฟค่ะ
โอเคค่ะ
พี่ข้าวค่ะ
วันนี้เรา3คนนะคะทำ challenge คูณ10คูณ1หรือว่าหัวใจอย่างเช่นมาม่าเราก็จะใส่เครื่องปรุง10ห่อแต่ถ้าใครจับได้1ก็ใส่แค่ 1ห่อนี้
ก็หนึ่งห่อถ้าศูนย์ก็ไม่ต้องใส่
ใช่
ก่อนจะดูคลิปนี้นะคะ พี่ข้าวก็กลับมาอัดคลิปแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ข้าวถึง 5,000 ไลค์ด้วยนะคะ
5,000 ไลค์ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเลยค่ะ
มาแล้วนะครับ อันดับแรกคือจะเป็นมาม่านั่นเอง
เย้
นี่คือ prop ที่เราจะต้องใส่นะครับ
เอ้
อ่ะใส่
แล้ว
ย
ซอง
ก็นี่คือสิ่งที่เราต้องจับ
ตา
หลับตาก่อนหลับตาก่อนคนแรกเลยนะ
หลับตาแล้วนั้นเนี่ย
หยิบไปหนึ่งใบ
กลัว
หนึ่งเค้กโอเค
เอาไว้ตรงหน้าอกนะ แล้วเปิดพร้อมกันนะ
โอ้ทุกคน
โอเค
1
ดูก็รู้
1 2 3
สองสาม
คูณ1
หัวใจ My God
ข้าวไม่ได้กินอะไร แต่พี่อีฟคูณ10
หนูคูณหนึ่งคือ
ใช่โอ้
โ
รสธรรมชาติและ
โห
ห
ธรรมดา
แย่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 โอเค โอเค อ่ะน้องเค้ก1 ซอง
หนึ่งซองน้ำพริกเผาด้วย
โอ้ ว้าวกินแบบธรรมชาติสุดเลย
ของเราไม่ต้องนะคะ
กินแบบปกติ
ของพี่อีฟก็
พี่ข้าวอดนะ
ของเราไม่ได้เลยนะคะ กิน
มา
กินแบบ
เปล่าๆ
ข้าว
เด็ก
มาช่วยพี่ฉีกดีกว่าทั้งนั้นน่ะ
อ่ะ
10 ซองเลยเหรอ
ใช่
ทั้งหมดเลยในนี้ทั้งหมดเลย
ในนี้ทั้งหมดเลย
ก็น่าจะประมาณนั้นแหละ
พอย10ซอง
อ่ะในนี้ทั้งหมดเลย
อารมณ์น้ำไปเลยก็ได้นะ
หนูว่าพี่อีฟอะน่าจะ
แซ่บอ่ะ
ของข้าวคือไม่ได้ปรุงของเค้กคือปกติสุด
คือเนาะ ใช่เค้กนี่คือปกตินะ
ใช่
ปกติของคนทั่วไปที่เขากินกันเลย
แต่เอาจริงๆตอนนี้หนูอยากได้คูณ10มากเลย
เฮ้ย เฮ้ยทำไมอ่ะ
หนูอยากจะกินแบบแซ่บๆอ่ะ
รู้สึกว่าแบบมันแซ่บอะทุกคน
เดี๋ยว เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปละกันเดี๋ยวนี้
ไม่เอาอะ
ดูเหมือนว่ามีแมวตัวหนึ่งอยู่ที่เสื้อใครก็ไม่รู้อะ <laughs> เค้กน่ากินจังเลย
แต่ทำไมสีมันจืดมากเลยอ่ะ
โอ้ย
แบบห่อเดียวไง
แต่เธอก็โชคดีกว่าพี่ข้าวนะ
ต้องใส่อีกไหมอะ
ใช่
โอ้
แค่นี้แหละ
ยหอมจังเลย
ไปฟอกไตได้เลยนะ
ฟอกไต สุดยอด
โอ้ my god โอ้ my god
โอ้มันเข้มข้นมากเลยทุกคน
เหมือนภูเขาไฟระเบิดเลยคนเลย
อ่ะพี่ทีม อ่ะจะคนแล้วนะ
ดูสิทุกคน
แต่มันข้นมาก
เยอะมากอ่ะ
ข้นอะ
เลยอ่ะดูดิ
ใช่มันข้นมาก
โอ้ยอยากกินอ่ะ
จริงเหรอ อยากกินจริงๆเหรอ
มัน
เอ้ยเราว่ามันน่าจะอร่อยนะ
สงสารพี่ข้าวจำไม่มีอะไรเลย
อ่ะน้องเค้กชิม
ขาวสะอาด
ไม่มีอะไรเลยค่ะ
ของเค้ก
นี่
น้องเค้กก่อนเลย
หนูจะชิมก่อนนะชิมน้ำก่อน
โอ้ย
ไม่อร่อยอ่ะ
เฮ้ย
<laughs> มันเป็นรสชาติที่คนแบบกินทุกวันเลยแบบ
โอ้โหเหมือนบะหมี่เผ็ดนะครับตอนนี้มีการน้ำลายไหลด้วยนะครับพี่อีฟ
โหมันแบบ มัน จนมาก
เฮ้ยแต่มันน่ากินนะ เอาจริงๆอ่ะ มันเหมือนกับน่า
เอาจริงดิ
มันแบบ
กินนะ อ่ะไปแล้วนะแต่อีกเลย
เป็นไงบ้าง
โอ้โห
เจมจด
เค็มมาก
เออเค็มมาก
มันเค็มมากแล้วมันก็แบบเป็นรสชาติน้ำพริกเลยอ่ะ มันไม่มีรสชาติอื่นเลยอ่ะ มันไม่อร่อยทุกคน
พี่ข้าวเป็นไงบ้างเปลี่ยนใจไหม
พี่ข้าวกินพี่ข้าวกินก่อน
เปลี่ยนใจละ
ผมพี่ข้าวอืดแล้วอ่ะ
ของหนูก็ทุกคนน่าจะเคยกินแหละแบบธรรมดาเหมือนเด็กๆอะไรเงี้ย
ของหนูก็คือรสชาติดั้งเดิมที่ทุกคนเคยกินเลยแบบน้ำแค่นี้เส้นเท่านี้
จะบอกว่าไม่อร่อย
คือรสชาติเหมือนกินน้ำพริกมันเลยอ่ะ ไม่ได้เหมือนกินน้ำมาม่าเลย
เหมือนอะไรยำมาม่าใส่พริกเยอะๆอะ
พริกเผาอะ
อร่อยไหม
ทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยว
น้องๆเคยกินแบบไหนเนี่ย
ชูรสเต็มๆ
เออ
เอาความจริงนะกินได้นะมันก็ยังอร่อยอยู่นะ
เหรอ อยากรู้ว่าน้องๆอ่ะอยากกินแบบไหนบ้างระหว่างสามคนนี้
ใช่
ถ้าให้เลือกได้จะเป็นพี่อีฟพี่ข้าวหรือว่าน้องเค
น้องเค้
้
ก
กเข้ามาคอมเมนต์บอกกันหน่อย
มาแล้วนะครับ
รอบที่สอง
รอบที่สองก็จะเป็นเค้ก
ชีสเค้ก
ย่าว้าวน่ากินมาก
ใช่
ทีนี้เราจะให้ใส่อะไร อันแน่มันคือ
ซีอิ๊วฝาเขียวด้วยนะ
โอ้ my god
ภูเขาทองเอาไว้สำหรับแบบผัดข้าวแบบเนี้ย
ใช่
จะเข้ากันไหมทุกคน
โอ้ my god
ถ้าใครได้คูณ10ก็10ช้อนถ้าใครได้คูณ1
ใช่
1ช้อน อันนี้นะต้องได้แบบไม่ได้อะไรเลยถึงจะได้กินแบบอร่อยอร่อยอ่ะพ่ร้อมหลับตา
ใช
เออได้หนึ่งก็ไม่ดีอ่ะ
ค่ะ
เออ
มันจะเค็มๆเปรี้ยวๆอ่ะ
คือแบบ คือรอบเนี้ยผู้โชคดีมีแค่คนเดียว
ใช่คืออันนี้อ่ะหลับตานะ
มันต้องได้อันนี้หลับตา อธิษฐานให้ดีเค้กอธิษฐานไปแล้ว อ่ะให้เค้กเลือก
เค้กแล้วก็
โห เออคนแรกมั้งมีสิทธิ์ได้ก่อน
ลองดู
เค้กแล้วก็น้องข้าวแล้วก็พี่อีฟห้ามลืมตานะ
น้องเค้กน้องข้าวน้องข้าว เอาใบหนึ่งใบหนึ่ง โอเค เอากันนะครับ
อุ้ยเขากลัว
3 2 1
ไม่ได้
ทุกคนแบบดูสิพี่ไม่
หนูได้คูณหนึ่งอ่ะ
ต้องเลือกเขาก็ให้พี่อ่ะ
ดูข้างๆดูข้างๆ
ไปเลย
โอ้โห
หนูได้คูณหนึ่งเหมือนเดิม
ไม่ได้ปะ
เรามาลุ้นกันเรามาลุ้น
เลย
ทุกคนเดี๋ยว
ไม่ต้องให้น้องเค้กก่อนอ่ะน้องเค้กเริ่ม
โอเคได้
เออ ออเดิร์ฟออเดิร์ฟไปเลย
เดี๋ยวจะบอกว่าช้อนเนี้ยอร่อยกินอร่อย
ใช่
อ่ะราด
ยกเว้นน้ำมันอุ้ย
ข้างๆก็ได้อ่ะริมก็ได้
ใส่เลยตรงกลาง
อ่ะตรงกลางตรงกลางตรงกลาง
เออ เอาเลย
เป็นพ็อปเหมือนไอ้นี่ไงน้ำตาลทราย
เอ้
เออพุดดิ้ง
ย
น้ำตาลเคี่ยวน้ำตาล
พุดดิ้ง
อื
เคี่ยว
ม
หอมจัง
อ่ะ
ทุกคนแล้วชนะ
เฮ้ยแต่มันอาจจะเข้ากันก็ได้นะพูดถึง
อ่ะ
เออไม่แน่นะ
กิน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 
แล้วคือประเด็นคือช้อนใหญ่ด้วยนะ
เออ โอ้ my god พี่ข้าวบอกอยากกินมาก
แล้วแต่ดวงวาสนา
คือหยอกกับไข่ดาวแล้วมันอร่อยแต่หยอกกับเค้กมันแบบ
ถือว่าเป็นไข่ดาวแล้วกันวันนี้ไข่ดาวที่มีชีส
เฮ้ย
โอ้ย หนึ่งอันนี้แค่ช้อนเดียวนะเนี่ย
หนึ่ง โอ้ย
เต็มเลยอ่ะหนูว่ามันต้องซึมเข้าทุกอนูแน่เลย
สอง
โอ้ยดูสิทุกคน
สาม
เพื่อนๆอยากกินพุดดิ้งอันนี้ไหมครับคอมเมนต์บอกด้วย
สี่
ดูหน้าพี่
นี่เพิ่งห้าช้อนล้น
ห้า
มันเหม็นเค็มแล้วอ่ะ
ปัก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 
เฮ้ยเพิ่งจะสาม
โอ้โหเป็นเรือจมอ่าวเลยตอนเนี้ย
เจ็ด โอ้โห
แปด
แค่คิดก็เค็มแทนเลยอ่ะ
เก้า
อือ
10
เอ
โอ้ my god
้ ยเหนือจริงอ่ะคือตอนนี้บอกเลยว่ากลิ่นมันแบบกระอึบกระอำมากอ่ะ
ฉุนแล้วโอ้ my god
เริ่มจากให้พี่อีฟกินก่อนนะเพราะพี่อี
โอเค
โอ้ย
ฟปกติสุด
โอ้ย
เฮ้ยพี่อีฟกินเยอะไป แค่นี้พอ
ถ้าหนูจะกัดทั้งคำเลยอะ
แต่กลิ่นข้างๆคือแรงมาก
ดูสองคนข้างๆเฮ้ย
อร่อยอ่ะมันแบบเปรี้ยวๆมันๆอ่ะ
แล้วประเด็นคือมันซึมไปแล้วด้วยนะ
โอเคอร่อยอ่ะ
โอ้โห
หนูชิมก่อนนะแต่หนูจะไม่บอกรสชาติพี่นะ
เค้กคือช้อนหนึ่งแล้วแบบ
อ่ะเค้กอ่ะ
หนูจะไม่บอกรสชาติพี่นะ
โอ้ยเค้กกินเยอะชิ้นใหญ่ด้วย
ทำหน้าให้แบบ
อร่อยหน่อย
เอออร่อยอร่อย
เอ้ย
เฮ้ยอร่อยจริง เฮ้ยอร่อยจริง
อร่อย
แต่มันก็ยังมีความชีสเค้กอยู่นะแต่มันก็เค็มแบบเค็มปลายลิ้นอะ
เห็นแล้วเปรี้ยวแทนอ่ะ
มีน้ำให้หนูไหม
เออไม่มี
นี่ไง
อย่า
เอาพี่ข้าว
ทุกคนหนูขอแบบเอาพอประมาณก็กินพอประมาณ
ก่อนได้ปะ
จังหวะนี้
พี่ข้าวมาแล้ว
จังหวะนี้โอ้ my god
ตีได้พอ ตีได้พอได้ไหมทุกคน
ทุกคน
ได้
กดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ข้าวด้วย
ขอโอกาส
พี่ข้าวเป็นอาชีพโอ้ my god
ซึมแล้วซึมแล้ว
อุ้ย อุ้ยอร่อย
แก
อืม
ทุกคนไม่ได้จริง
เป็นไงเป็นไงเป็นไงอ่ะพอคายละคายละเอากินแล้ว
ทุกคนไม่ได้จริง มันไม่ได้อย่าหาทำ จริง
รสชาติเป็นยังไง
พี่ข้าวแนะนำนะครับ
คือตอนแรกอะตักเข้าไปอะเป็นซอสเลยอะแล้วแบบหลังๆมาเราเริ่มเคี้ยวแล้วมันก็จะมีแบบชีสอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้เลยอันนี้คือไม่ได้
อืม
อร่อยไหม
โอ้โห
ไม่อร่อยค่ะ
สรุปกินไม่ได้นะจ๊ะทุกคนพี่อีฟชนะไปเย่
ชนะ
วันนี้เราจะมากินเตี๋ยวกันยู
เป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะใส่พริกป่นนะเราก็มาเสี่ยงกันว่า 10 1 หรือว่า
ว้าว ใช่ โอ้ my god
0อ่ะพร้อมค่ะ
ปิดตาค่ะ
เอาให้ดีนะพี่ข้าว
ทุกคน
อ่ะเลือกไปหนึ่งแผ่น หยิบไปเลยหยิบไปเลย
อันนี้นะ
พี่น้องเค้กก่อน ให้เด็กก่อน เอาให้ดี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 
อย่าพึ่ง อย่าพึ่งนะ
เลือกดีๆเลือกดีๆโอเค
อันนี้
อ่ะพี่อีฟถือไว้เดี๋ยวเพิ่งลืมตานะ
รู้สึกว่าจะได้10แน่ๆเลยอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยหนูขอไม่ได้เลยอยากได้
3 2 1
ช้อนเดียว
โอ้ my god
สบายบือสะดือโบ
และพี่ข้าวบอกว่า10 ช้อนก็กินได้อยู่แล้ว
เออก็ได้อยู่แล้วอะ
มาเค้กไม่ใส่ใช่ไหม
ไม่ใส่เย
อุ้ย
พี่อีฟช้อนหนึ่ง
่
โอ้ย
เอาแบบปาดๆพอ
เอาไปเลยเอาไปเลย
อ่ะ
คุณพูดเลย
ปกติอ่ะคุณพูดเลยเหรอ
โอ้ยโอ้
ใช่
my god โอ้ my god
โอ้
แค่ช้อนเดียวนะครับ
ช้อนเดียวก็รู้สึกแบบ
ช้อนเดียวก็อิ่มจนแบบแสบคอหอยแล้ว
โอ้
ว่าทำไมหนูวันนี้หนูเหมือนโชคร้ายจังอะ
พูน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 
เออไม่เธอโชคดี
นาย
โอ้ย
แต่พี่ข้าวชอบกินเผ็ด
2
เนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากกินเนี่ย10 ช้อนอ่ะ
3 ตรงกลางตรงกลางกลาง 4ตรงกลางเลย
สี่
กลางๆเอาให้เป็นกองเลย
5 โอ้ย
ภูเขา
หก
โอ้ยทุกคนเป็นกำลังใจให้พี่ข้าวอีกแล้วนะครับ
เจ็ด
ห้า
แปด
พี่ข้าวต้องได้ไป20,000ไลค์นะครับ
แปด
คุณพูนหก
วันนี้
เก้า
เอ้ยไม่ใช่
ถ้าได้20,000ไลค์พี่ข้าวจะกินให้หมด
10
โอ้ ว้าวขอ10,000ไลค์นะครับขอ10,000ไลค์สำหรับพี่ข้าวนะครับโอ้
สำลักพริก
โอ้
ทุกคนตอนนี้ห้ามหายใจนะถ้าหายใจแบบมันจะพุ่งเลยแหละ
อ๋ออันนี้คือคำแนะนำจากคนจะกินนะครับ
ใช่
คนจะกินช่วยไม่ได้
อ่ะ ให้กินก่อนแล้วก็มาพี่อีฟแล้วก็พี่ข้าว
หนูกินก่อน ได้
ใช่
หนูจะกินเป็ด
คนกำลังฟินคนกำลังฟิน
กินเป็ดกินเส้นได้เลย
โอ้โห
ปกติหนูเป็นคนกินไม่ปรุงอยู่แล้ว
นะ
ใช่ใช่ปกติพี่อีฟไปปรุงช้อนหนึ่งปกติ
ก๋วยเตี๋ยวอะ
โอ้เนี่ยช้อนหนึ่ง
ใช่พี่เอาช้อนนี้แล้วกันแต่น่ากินนะทุกคน
ได้เลยอ่ะ ก็ข้างๆอร่อยครับ
นี่นะทุกคนทุกคนน้ำมัน
ดูครับ
หนูว่าแบบ
ก็มีน้ำแบบเผ็ดๆนะ
หนูว่าหนึ่งช้อนคือเรื่องปกติของคนทั่วไป
เคยแบบดมพริกแล้วแบบดมอะไรที่มันแซ่บๆแล้วมันน้ำลายไหลข้างในปะ
เผ็ดมากเลยอ่ะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god
เผ็ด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 พริกเผ็ดค่ะทุกคน
เราจะมาดูว่าพี่ข้าวจะรอดหรือเปล่า
ปกติหนูใส่7ช้อนอะแต่นี่มัน10
อ๋อ มันก็เพิ่มแค่3ช้อนเองทุกคนดูสิ
โอ้โห
โอ้ย
ดูสิ
อาณาจักรพริกปิดเกาะพริก
โอ้ย
ทุกคนเป็นกำลังใจให้พี่ข้าวด้วยนะ
โอ้โห
อุ้ย
โอ้
ทุกคนมันแบบ
ไม่มันไม่แต่พริกอะ
คือมันมีแต่พริกจริงๆคือมันไม่มองเห็นเป็ดเลยอะ
ข้าว ฉายาข้าวมันนุกพริก
มองไม่เห็นเป็ดมองไม่เห็นน้ำมองไม่เห็นเส้นแล้วเนี่ย
โอ้
แต่ว่าหนูทำได้
ย มันเหมือนน้ำพริกอะ
โอ้ยขนลุก
จานน้ำพริกครับ
หนูว่าเรื่องแค่นี้สบายมากค่ะพี่ข้าว
จริงเหรอพี่ข้าวพี่ข้าวพี่นา
<laughs> ไม่ได้ขนาดนั้นค่ะ
เอาเท่าที่ทำได้นะไม่เอาไม่ต้องเยอะ
เอาเท่าที่ไหวเอาเท่าที่ไหว
ใช่
นะโอ
รู้สึกห้นูปวดท้องแทน
ย เอา
ค่ะ
เอาขนาดนี้เลยนะไป
ทุกคนบิวจนหนูไม่กล้าแล้วเนี่ย
ตอนนี้นิ่งไปแล้วพี่อีบอะโอ้
โอ้ย
ย
ทุกคน โอ้ย
เก่งมากเก่งมากเก่งมากเป็นไงมั่งเป็นไงมั่ง
มันหนูเผ็ดอะ
เอาน้ำ
เป็นไงบ้างอะเหรอ
เอาเฮ้ย
อ่ะพี่ติดปากพี่ติดปาก
โอเคเหรอ
จริงเหรอ
เหม็นเขียวหรือเหม็นขม
โอ้โห มา
เออประมาณนั้นอะ
เขียวจริงเออใช่ใช่ใช่เขียวจริงเขียวจริงเห็นแล้ว
มันเหม็นเขียวหรือเหม็นขมมันไม่ได้รู้สึกเผ็ดเลย
โอ้โห
แต่กินแล้ว
เขาเหม็นเขียว
โอ
ไม่เผ็ดเลยเหรอ้มันชาหรือเปล่าลองชิมน้ำไหม
ทุกคนดูสิ
เอาทุกคนลองชิม
โอ้ไม่เอาอ่ะ
โอ้ย พี่ข้าว
เราจะรู้ว่าหนูไม่โกหกคือมันไม่เผ็ดเลย
มาหนูชิมเอง
อ่ะลองกินน้ำไหม
โอ้ พี่ข้าวเก่งมากครับทุกคนสดไหม
อันนี้
อุ้ยเขาสดอ่ะ
สดเลยอะ
อุ้ย
ใครรัก
อ่ะโอเคตบมือให้
ทุกคนเขาจะ
ยอมคารวะ
คารวะ
พี่อีฟอะช้อนเดียวก็คือไม่ไหวแล้วเออโอเคค่ะ
เฮ้ ย
หนู
เผ็ด
ไม่ปรุงเลยแบบไม่ปรุงเลย
<laughs>
รอบสุดท้ายนะครับหลังจากที่เรากินเตี๋ยวแล้วก็กินมาม่ากันมาแล้ว
เราอยากกินข้าว
เราก็จะกินใช่
เราก็จะไปกินหวาน
ของหวาน
ของหวาน
ตบด้วยของหวานนะ
ใช่มีขนมปังคนละชิ้นนะครับ
อ่า
พร้อมด้วย นี่เลยนมข้นนะครับใครจะได้1ช้อนใครจะได้10ช้อนแล้วก็ใครจะไม่ได้
นมข้นหวา น ศูนย์
นี่เดี๋ยวเราจะสลับ
10 ช้อนก็ไม่เป็นไรเบาหวานกิน
ฮะ3 2 1
โอ้
ไม่ได้เลย
หนึ่งช้อน
เฮ้ย ทำไมพี่ข้าบอกว่าเมื่อกี้บอกว่าอยากได้ใช่ไหมพี่ข้าไม่ได้
ใช่หนูบอกว่าอยากได้10
แต่พี่ข้าวรู้สึกแบบเซ็งๆอ่ะกับการไม่ได้อ่ะ
ใช่
แม่
โอ้ยทำไมมันเยอะเอาจริงควรจะมีช้อนนะ
โอ้ เมื่อกี้เรียกใครอ่ะ
เอาจริงควรจะมีช้อน
ไม่ต้องไม่ต้องอ่ะ
นี่ไงแล้วเราก็ใช้ช้อนนะคะ
1 2 3 4
1 2 3 4 5 6โอ้7
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
8 9 10โอ้
ว้า
เยอะ เยอะเลย
สุดยอดอ่ะ
หนูไม่ใส่
เอ้า
อุ้ยข้าวอดข้าวอด
พี่ข้าวอดอ่ะ
เอาจริงๆโอ้โหคิด
ฟินน่ะ เขาฟินมากอ่ะ
เราแบบใส่ไม่อ้วนอ่ะ
โอ้ healthy ครับ healthy ไม่มีอะไรใส่
ใช่ไม่มีอะไรเลย
healthy มากๆเลยอ่ะ whole wheat ด้วย
ใช่
ต่อไปหนู
น้องเค้กแบบละเลงกันแบบน่ากินแล้วอะ
เออดูสิ
เค้กเป็นคนโชคดีตลอดเลย
เออ
มันไม่อร่อยมันจืดไป
แต่ว่าพี่ว่าปกติ
ไม่หนูว่าปกติ
เอาเหรอแล้วของพี่อีฟอ่ะพี่อีฟต้องทั้งใช้ช้อนเลยอ่ะทุกคน
เออ เอาพี่อีฟอะ โอ้ my god โอ้ my god
อุ้ยพี่อีฟนิดเดียวนะ
มันเหมือนราดขนมในเนี่ยร้านขนมอ่ะ
โอ้ my god โอ้ my god
หนูทำได้หนูทำได้
เฮ้ยเหมือนชีสเลยอ่ะ อร่อย
อร่อยมันฉ่ำอ่ะมันฉ่ำอ่ะน้องเค้ก
ใช่ แต่เราเทนี้ใครได้เนี่ย
เค้ก
No
อ่ะไม่พี่หรอก
มันจะเค้กห้องดีสุด
หนูเสียแค่ตอนกินชีสเค้กครั้งเดียว
เค้กคือพอดีพอดีแต่คนอื่นอาจจะมากเกินไปเวอร์เกินไปแล้วก็เวอร์มากๆถือว่าพวกเราแบบสนุกไหมสนุกมากแล้วมันก็ลุ้นมากแล้วเราก็กินได้จริงๆนะแหม
สนุก ได้ลองอะไรแปลกใหม่ที่ไม่เคยกิน
ตัวเองไม่ค่อยได้ลองนะ <laughs> ถ้าชอบ challenge นี้นะคะอยากให้พวกเรากลับมาทำอีกนะคะฝากกดไลค์ถึง 5,000 ไลค์ติดตามกดแชร์วิดีโอนี้ด้วยนะสำหรับวันนี้พวกเรา
ขอตัวลาไปก่อน
พบกันใหม่
คลิปหน้า
บ๊ายบายค่ะ